รถจมน้ำนะครับ การไล่ น้ำออกจาก เครื่องยนต์ โดยการเปิด หัวเทียนออกมา แล้วก็สตาร์ท แล้วสตาร์ทเพื่อให้ น้ำออกรูหัวเทียนนะครับ ทีมงานก็รอลุ้นไปเลย น้ำก็ไหลดีมากเลย โอ้เข้าเยอะเนี่ยไม่ได้เข้าน้อยๆ เฮ้ยไอเวฟไหมนะไอเวฟไหมนะน่ะน่ะน่ะ <laughs> ไอเวฟไหมนะ <laughs> โอ้โห โอ้โห เวฟขี่อย่างเนียนเลย